สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ดิฉันนางสาว kaki raaa เศรษฐมวกุล ม สี่ทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบหก วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมานำเสนอก็คือ หัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยค่ะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะ คณะราษฎรก็คือผู้ทำการปฏิวัตินะคะ ความเป็นมาของคณะราษฎรนะคะ คณะราษฎรรุ่นแรกนะคะ มีด้วยกัน เจ็ด คนค่ะ ซึ่งเป็นคณะบุคคลที่ไปศึกษาที่ยุโรปค่ะ และได้วางแผนประชุมกันครั้งแรกเมื่อพศ สองสี่หกเก้า ที่กรุงปารีสนั่นเองค่ะ ผู้นำคณะราษฎรนะคะ หัวหน้าฝ่ายทหารบกนะคะ ก็คือพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาค่ะ หัวหน้าฝ่ายทหารนะคะ ก็คือนาวาตรีหลวงศิลป์สงครามชัยค่ะ หัวหน้าฝ่ายพลเรือนก็คือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือปรีดีพนมยงค์นั่นเองค่ะ ต่อมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยสองคน ความเสื่อมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ คือเกิดจากการที่การปกครองล้าสมัยไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศชาติได้ค่ะ อีกทั้งเป็นระบอบที่เอื้อประโยชน์แก่เชื้อพระวงศ์และขุนนางระดับสูงค่ะ จึงทำให้ประชาชนนั้นไม่พอใจนั่นเอง สาเหตุของการปฏิวัติการปกครองเมื่อพศ สองสี่เจ็ดห้า นะคะ มีสาเหตุหลักๆดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ อุดมการณ์ประชาธิปไตยของโลกตะวันตกนะคะ มีความตื่นตัวของกลุ่มนักเรียนไทยและข้าราชการที่ได้ศึกษาที่ในยุโรปนะคะ ซึ่งได้เห็นความเจริญและได้แนวคิดประชาธิปไตย จึงนำแนวคิดประชาธิปไตยนะคะ ได้เข้ามาเผยแพร่ในไทยค่ะ สองนะคะ อิทธิพลของสื่อมวลชน ก็คือหนังสือพิมพ์ค่ะ ในตอนนั้นนะคะ รัฐบาลนะคะ ได้ให้เสรีภาพแก่หนังสือพิมพ์อย่างเต็มที่ โดยไม่ปิดกั้นนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับสมัยนี้นั่นเองค่ะ ก่อนการปฏิวัติในปี สองสี่เจ็ดห้า นะคะ หนังสือพิมพ์ไทยหลายฉบับนะคะ ได้เขียนข้อความเชิงวิจารณ์ตำหนิชี้ข้อบกพร่องในการบริหารและการปกครองของรัฐอยู่เสมอค่ะ และยังได้เขียนการยกย่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอีกด้วย สามนะคะ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงค่ะ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ตั้งแต่ปลายรัชสมัยของรัชกาลที่หกนะคะ รุนแรงมาถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงพศ สองสี่เจ็ดสอง ถึง สองสี่เจ็ดสี่ นั่นเองค่ะ จึงทำให้ราษฎรนะคะ เดือดร้อนไปทั่วค่ะ และรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาทุกวิถีทางแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ จึงเป็นเหตุผลอันชอบธรรมของคณะราษฎรค่ะ ที่ทำให้เกิดการปฏิวัติล้มเหลวของการปกครองระบอบเก่า ข้อ สี่ นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต่างๆในเอเชียค่ะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศในเอเชีย เช่น จีน ญี่ปุ่น และตุรกีค่ะ การประกาศยึดอำนาจของคณะราษฎรนะคะ เช้าตรู่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ คณะราษฎรนะคะ อันประกอบไปด้วยทหารบก ทหารเรือ และพลเรือนนะคะ ได้ทำการเข้ายึดอำนาจและรวมตัวชุมนุมกันที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ โดยมีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะคะ เป็นผู้อ่านประกาศยึดอำนาจการปกครองจากพระมหากษัตริย์นั่นเอง ซึ่งเป็นการปฏิวัติที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะคะ หนึ่งนะคะ คณะราษฎรนะคะ ปฏิบัติการอย่างรวดเร็วค่ะ โดยยึดกรมไปรษณีย์เพื่อตัดการสื่อสารค่ะ เพราะว่าจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางชั้นใหญ่ เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งขณะนั้นนะคะ รัชกาลที่เจ็ดนะคะ ทรงประทับอยู่ที่วังไกลกังวล ที่หัวหินค่ะ เมื่อทรงได้หนังสือของคณะราษฎรแล้ว ทรงตัดสินพระทัยยินยอม ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎร เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะคะ และไม่ให้เกิดการต่อสู้ที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้ออีกด้วยค่ะ หลักหกประการของคณะราษฎรนะคะ หนึ่ง หลักเอกราช สอง เศรษฐกิจ สาม การศึกษา สี่ ความปลอดภัย ห้า เสรีภาพ หก ก็คือความเสมอภาคค่ะ การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ เกิดรัฐธรรมนูญชั่วคราวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะคะ ซึ่งมีชื่อเต็มว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวเมื่อ พอศสองสี่เจ็ดห้า ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยเลยนะคะ และประชุมสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองสี่เจ็ดห้า ค่ะ จะมีชื่อเต็มว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวค่ะ การจัดตั้งองค์กรการปกครองนะคะ ก็จะมีฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการค่ะ นายกรัฐมนตรีคนแรกนะคะ ก็คือพญามโนปกรณ์นิติธาดานะคะ จบจากการศึกษากฎหมายจากอังกฤษนะคะ รับราชการเป็นตุลาการมือสะอาดค่ะ ท่านนะคะทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการราษฎรค่ะ หรือนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ประธานรัฐสภาคนแรกนะคะ ก็คือเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี หรือสนั่นเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ รัฐธรรมนูญฉบับถาวรเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า นะคะ สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขึ้นทูลเกล้าให้รัชกาลที่เจ็ดค่ะ ทรงลงพระปรมาภิไธยนะคะ จะเรียกเหตุการณ์นี้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ ความขัดแย้งทางการเมืองภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ หนึ่งนะคะ สมุดปกเหลืองของนายปรีดีพนมยงค์ค่ะ เกิดจากแนวคิดสมุดปกเหลืองซึ่งเป็นเค้าโครงเศรษฐกิจที่ได้รับการคัดค้านจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะคะ เพราะเห็นว่ามีหลักการเป็นสังคมนิยม ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราชวินิจฉัยของรัชกาลที่เจ็ด ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองสี่เจ็ดหก ค่ะ พระยามโนปกรณ์นะคะ ประกาศยุบสภาและออกพรบการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ซึ่งส่งผลให้นายปรีดีพนมยงค์นะคะ ต้องเดินทางออกนอกประเทศไทยไปที่ฝรั่งเศสนั่นเอง สามนะคะ รัฐประหารของนายทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองสี่เจ็ดหก นะคะ เมื่อรัฐบาลกับคณะราษฎรเกิดการขัดแย้งกันถึงขั้นยากที่จะปรองดองนะคะ ในที่สุดพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะคะ ได้ทำการประหารยึดอำนาจจากพญามโนปกรณ์และเคลื่อนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมเรียกตัวนายปรีดีกลับมาจากฝรั่งเศสค่ะ กบฏบวรเดชเมื่อวันที่ สิบ ตุลา สองสี่เจ็ดหก นะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อถวายอำนาจคืนให้กับรัชกาลที่เจ็ดค่ะ แต่มีการปะทะกันที่ดอนเมืองและบางเขนนะคะ
รัชกาลที่เจ็ดนะคะ สละราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสรุปอีกทีนึงนะคะ ให้แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ได้ใจความนะคะ นี่ก็จะเป็นสาเหตุนะคะ ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักหกประการของคณะราษฎรค่ะ นี่ก็จะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ ก็คือเป็นการปกครองโดยพระมหากษัตริย์มีสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศค่ะ ส่วนประชาธิปไตยนะคะ ก็คือเป็นอำนาจอธิปไตยของปวงชน ประชาชนมีสิทธิและเสรีค่ะ ซึ่งจะมีความรู้เสริมนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ สร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก Google ด้วยนะคะ แล้วก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ